Welcome to me.
มาทานอาหารเช้าด้วยกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้มีไข่กระทะนะคะ ครัวซองนะคะ แล้วก็กาแฟดำนะคะเพื่อนๆ พอดีวันนี้ มาเอารถเข้าศูนย์นะคะ ก็เลย ช่วงที่รอรถก็เลยมาทานข้าวข้างเอ้ยมาทานอาหารเช้าข้างนอกนะคะ กาแฟดำค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นกาแฟดำนะคะ กาแฟดำ กาแฟดำข้นมากเลยนะคะ เข้มข้นมาก เดี๋ยวไข่กระทะ เดี๋ยวลองไข่กระทะก่อนนะคะ เดี๋ยวเหยาะซอสใส่ไข่กระทะ ใส่ไข่กระทะ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง
Look up. Ooh, wow.
และอันนี้ของคุณสามีนะคะ เป็นข้าวปั้นกับอะไรทอดนะจำชื่อไม่ได้แล้วเมื่อกี้ ข้าวปั้นหมูทอดอ๋อข้าวปั้นหมูทอด เขาเรียกข้าวปั้นหมูทอดแต่มันเป็นข้าวสวยนะคะ ไม่ใช่ข้าวเหนียว แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับสลัดนะคะ ช่วงนี้ก็ชบตื่นวันนี้ตื่นมาแต่เช้า มาเอารถเข้าศูนย์นะคะเพื่อนๆ ก็เลยมาทานอาหารเช้าข้างนอก ช่วงที่รอให้ดู คนหนึ่งทานข้าวปั้นข้าวเหนียวทอด อีกคนหนึ่งหมูกระทะ เอ้ยไม่ใช่หมูกระทะ <laughs> ไข่กระทะค่ะเพื่อนๆมาทานอาหารเช้าด้วยกันนะคะ They forget your juice.
Yes, they did.
อ๋อ they forget.
When I showed the beverage, oh,
อ่าฮะ <laughs> คุณสามี สั่ง
It wouldn't let it come.
คุณสามีสั่งน้ำส้มด้วย แต่พนักงานเขาลืมเอาน้ำส้มมาให้นะคะเพื่อนๆ น้ำส้มมันต้องเสิร์ฟ น้ำส้มมันต้องมาเสิร์ฟตั้งแต่ทีแรกเลยนะ <laughs> โอ้ย พนักงานลืมน้ำส้มเพื่อนๆเดี๋ยวพี่พาดื่มกาแฟก่อนนะคะ กาแฟดำ นี่กาแฟดำเข้มข้นมากเลย ตื่นแล้วเอ้ยดื่มแล้วตาสว่างเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทานหมูกระทะด้วยกันเลยนะคะ เอ้ยไม่ใช่ไข่กระทะค่ะ นี่น้ำผลไม้ของคุณสามีก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทานอาหารเช้ากันเลยนะคะ